จากกรณีหลวงปู่หวลหรือหลวงพ่อหวลภูริภัตโต พระเกจิอาจารย์ชื่อดังจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มรณภาพสิริอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกา ล่าสุดคอหวยทั่วประเทศและชาวอยุธยาจำนวนมากหาซื้อลอตเตอรี่เลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่หวล ทำให้แผงสลากกินแบ่งรัฐบาลในหลายพื้นที่ขายดี และบางแห่งเลขดังเกลี้ยงแผง โดยตัวเลขที่เกี่ยวข้องที่บรรดานักเสี่ยงโชคนำไปเสี่ยงดวงมีดังนี้ มรณภาพสิริอายุ เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เวลามรณภาพ สิบเอ็ดนาฬิกา หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง สองเก้า สองสี่ เจ็ดสอง สี่เจ็ด เก้าสอง สี่สอง สองเจ็ด อุปสมบทเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ หนึ่งสอง สองหนึ่ง สองสี่ สองเก้า สี่เก้า